เริ่มการแข่งขันครับครึ่งหลังสิบห้านาที นายนนท์ครับอยู่ในชุดเสื้อสำรองฮะบุกจากซ้ายไปขวา และก็ทางด้านของศาลากลางครับ บุกจากขวาไปซ้าย
โอ้โหสุดยอดครับน้องกันครับ
และก็ศาลากลางครับหนีไปเป็นสามต่อศูนย์นะฮะ
ประตูที่สี่ของทัวร์นาเมนต์นี้ครับผม การ
โดยเฉพาะในรอบสองนะครับผมอาจจะต้องบอกว่านะฮะ
การทำชิ่ง ของ เอกดำครับผมสมัยจันทองรัตน์
จะเริ่มแข่งขันกันวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
สามประตู
รอบสองนั้นแพ้คัดออกเลยฮะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของรอบคัดเลือกครับรอบแรก และนนท์ก็พยายามที่จะ ลำเลียงบอลขึ้นมาเลยผมอาจจะต้องบอกว่านะครับถ้าเกิดว่านายนนท์นี้นะฮะวันนี้สถานการณ์จบลงการแข่งขันนี่อาจจะต้องไปตัดเชือกกับทีมอะไรนะฮะ และก็สถานการณ์นี้ก็เป็นแชมป์ของกลุ่มได้นะถ้าจบลงด้วยสกอร์แบบนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ฮะยังเพิ่ง เริ่มการแข่งขันขึ้นมาฮะชิดมานายนนท์ มีโอกาสครับที่หมายเลขห้าและจบด้วยการยิงเบาแล้ว สถานการณ์ ตอนชินาทิพย์ปล่อยให้ทางด้านภูพงศ์
อะไรในฟาวเลย
ภูพงศ์ชิปไปบนบอลฮะ และก็เหมือนจะเข้าเหมือนกันครับแต่มันโดนสกัดออกไปได้ แต่ด้านนายนนท์ แล้วก็ช้าผู้รักษาประตูครับฟาวล์ครั้งที่หนึ่ง ของทางด้านศาลากลางครับ นาราชิต ของศาลากลางครับ บอลตั้ง ไปที่ภูมิพงษ์ ไหลไปทางด้านของสุรศักดิ์ เคาะไปที่ภูมิพงษ์อีกครั้งหนึ่ง ล็อก แต่ไปตั้งที่นาชิตไหลไป สุรศักดิ์ ดึงจังหวะนี้มีกระบัง จิ้มขึ้นมาที่ภูมิพงษ์แล้วก็ไปทางด้านขวาเลยฮะ ออกข้างเลยฮะ นายนนท์ โดนนาราชิตเข้าไปเบียดบังในนายนนท์พยายามพาบอลขึ้นมาบ้างเลย แล้วก็แย่งได้ครับนายนนท์แม่สารกลางครับเมื่อสักครู่นี้จากการแย่งของสวัยจันทองรัตน์เลย กิติศักดิ์ไหลบอลมา ผู้ตัดสินชี้ให้ทางด้านของนายนนท์เลยครับ พงพันธ์ พาดเข้ามา เล่นกับปริญญา มาที่ แหวกเข้าไปก็หมายสามไม่ผ่านเป็นสถานการณ์แต่เกี่ยวมาได้ฮะนายนนท์จ่ออีกครั้งหนึ่งไปยิงโอกาสแล้วก็ พลาดเลยครับทำไม่ได้ครับพงพันธ์ พงพันธ์พงพันธ์พงชินนะฮะ สถานการณ์ โดนนายนนท์ตัดเกม นาราชิตเนี่ย เปิดออกข้าง สถานการณ์ได้ส่งเข้ามาครับสวยสับมาที่พงพันธ์ นาราชิตแต่ที่สีสวย เปิดติดได้นนท์นะฮะ โดยเฉพาะผู้จัดการทีมนะครับคุณสุวัฒน์รัตนนาคิน ผู้จัดการทีมทางด้านของศาลากลาง เอฟ ซี เอาในมันมีโอกาสบ้างครับมันถึงจังหวะไม่มีใครเติมแล้วก็มาตั้งเกมนาราชิตเข้าไปเบียดนายนนท์ แหวกเข้ามาแล้วก็ออกข้างครับ นี่นะครับจังหวะแบบนี้นะครับมันจะไปกระทบกระทั่งนะฮะเวลาท่านอยู่ข้างสนามนะครับต้องระมัดระวังด้วย
ศาลากลางเปลี่ยนผู้เล่นเข้ามาครับ พลรติพงศ์ มาแทนเอกดำไสวจันทองรัตน์ครับ
นายนนท์ครับเปิด
เออหัวแตก หัวแตก
ครับต้องหยุดการแข่งขันก่อนนะครับเพราะว่าเกล็ดแก้วอันตรายครับ เพราะว่านักกีฬาอาจจะวิ่งแล้ววิ่งไปตรงนั้นแล้วล้มขึ้นมานี่เป็นเรื่องนะ ต้องหยุดการแข่งขันก่อนนะ ต้องเช็คแป๊บนึงครับเช็คความปลอดภัยของนักกีฬาด้วยและตัวท่านเองด้วยครับ
What's matter
เอ้ยย้อนปื้อนะนั่นแหละ
What's matter What's
วันเด็กล้างเลย
เรียนเรียนที่ไหนเรียนที่ไหนอะพี่สาว พี่สาวอะ
ไอไอเบียดไปจอดตบลมแล้วอะไรกี่เนี่ย
พี่สาวเรียนไหน
โอ้ยไอ้ยะ
อาชีวะเหรอ
อยู่อยู่บอจอบอตัว บอจอบอตัว
มอไหนมอไหน เอาไปรูปไปรูป ไอ้ยา
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้
ห่วงไหมห่วงไหมพี่สาวห่วงไหม ห่วงไหม ห่วงไหม พี่สาวห่วงไหม
ขอความกรุณาทุกทีมนะฮะส่วนสปอนเซอร์นะครับ
อ๋อ
เมื่อรับประทานเสร็จแล้วนะฮะกรุณาทิ้งถังขยะด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายต่อนักกีฬาและก็ตัวท่านเองครับ
หลานของแม่น้องเหมือนน้องสาวพี่อะไร
ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ช่วยกัน เริ่มการแข่งขันกันต่อฮะ สารกา
โอ้โหทันที โอ้โหทันที
สุรศักดิ์ และก็เป็นจังหวะ ฟาวก่อนหน้านี้ครับ สุรศักดิ์ ไหลไปด้านขวา ชนะ กว้างบอลมาครับ ออกข้าง สุพงศ์ สุรศักดิ์เข้าไปสวยฮะไปทางด้านสิบสี่และนาชิตเล่นจังหวะเดียวแล้วก็โอ้โหรีบไปหน่อยครับสำหรับหมายเลขสิบสี่ระพีพงษ์จันเรืองฤทธิ์เนี่ย คว้ามาครับนายนนท์ก็พยายามที่จะหาลูกแรกให้ได้
เนี่ยบัวมา
โอ้ว่า โอ้มันชื่ออะไรกูน้ำ
สถานการณ์ของเวลานอกครับ
เดี๋ยวกลางเดือนหน้ามาผมเดี๋ยวป้าผมซื้อนะ จริงอะไรก็มีค่ายไหมอ่ะ กลางเดือนหน้ากลางเดือนหน้า
หลังจากคู่นี้นะครับ
ฟังกันนะ
เป็น
ฟัง
คู่ประชาชนในสายเจ โฮมโปรพบกับเจอ้อยชุดใหญ่ฮะ ยังเหลืออีกสองคู่สุดท้ายนะครับคืนนี้ครับ โดยเฉพาะครับคืนเสาร์ พรุ่งนี้เราจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรง นะครับในรุ่นสิบสองปี สองคู่แรกนะฮะก็จะมีสนามบินชัยบีพบกับโรงเรียนอำมาตย์พิทยานุสรณ์ อีกคู่ในสิบสองปีคือพเนียดนะครับพบกับหมู่บ้านนครินทร์ รุ่นสิบเจ็ดปีนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีจงรักเครื่องเย็นชายอลูมิเนียม บ้านท่าใหม่ พบกับกลุ่มวิชาแม็กศรีลำพูนพบกับคิลเลอร์สวีทครับนั่นคือรุ่นสิบเจ็ดปี พรุ่งนี้ประชาชนครับแชมป์เก่าก็ลงทำการแข่งขันพบกับเราตะโพเนี่ยนั่นคือวันดีผลไม้ ทางเกมใหม่ครับสารกลางเคาะไปทางด้านขวาพงพันธ์ จากที่นาราชิต เก็บไปทางด้านขวาครับ แล้วจิ้มมาง่ายๆแล้วก็พลาดครับนายนนท์นายนนท์เล่นมาแล้วสิบสามจบด้วยการยิงทู แล้วก็ไปที่เตะทิ้งออกข้างเลย ต้องยกเครดิตให้ผู้จับตูอีกแล้วครับธนา สมวาที ปฏิกิริยานี่ไวจริงๆครับ แล้วก็ยืนรักษาลายของประตูนี้ได้ดี ว่ามาครับโต้กลับเร็วสารกลาง เป็นจังหวะก่อนหน้านี้ครับสารกลาง ได้ฟาวล์ครับ จังหวะที่สารกลางนั้นไปถือบอลก่อนแล้วก็โดนกระแทกจากด้านหลังเลย รับพิพงศ์ แล้วก็ยิงมาผู้หลังตัวปัดออกไปฮะ อานนท์ พร้อมมา สองนาทีสุดท้ายครับในครึ่งหลังนะ คู่ต่อไปจะเปิดพร้อมครับ
นักอะไรมันไป วันนั้น ลุกตามไม่รู้
ช่วงสุดท้ายของเกมนะครับ
เอายิบไปตามของนึง
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและก็ติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราก็ยังมีการแข่งขันกันต่อเนื่องจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนะครับ โดยเฉพาะวันที่สามสิบนั้นต่อเลย แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ ผลปรากฏว่าศาลากลางชนะทางด้านนายนนท์ไปสามประตูต่อศูนย์ครับ
เล่นดีเพื่อไอ้ ไอ้พี่โตกันนะพี่โตกันนะเล่นดีเพื่อ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาคู่นี้ด้วยครับ
เออชูไปแล้วชูไปเลยมันหน่อยเนี่ย
มานี่นะ เฮ้ย เฮ้ย ไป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 บอกร่วมเลยนะ มึงอยากจะเล่นเลย
แล้วลองลองตุ้ม
ใช่พอ
ว่าหน่อยยัง
ไอ้นั่นครับ
เอ็นตัว แนวซ่อง ไงครับเลยเอ็นตัววันที่เป็น